อ่าครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มาเฟีย part ที่สี่แล้วนะครับผม ก็จากคราวที่แล้วนะฮะ โอ้เราขับรถกันมานานมากนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะ จากคราวที่แล้วที่นายของเรานะฮะ คุณสาลี่บอกว่าลูคัสวาโทนี่นะฮะ คนที่ช่วย downgrade รถของคู่แข่งที่สนามแข่งเราให้นะครับผม ก็อยากตอบแทนนะฮะ ได้ตังค์จากเรามากมาย ดันแทงด้านเราแล้วชนะนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะไปหาเขานะฮะ
Hello, is there anyone home?
สวัสดี ครับ มีใครอยู่ไหมครับ
Hey, Tommy, right here.
เฮ้ยทอมตรงนี้
Hey, Tom,
ยินดีด้วยนะสำหรับชัยชนะทอม
congratulations on winning, huh? Oh, you did great.
อ่านายทำเยี่ยม มากเลย
I didn't really think you'd do it at first, huh?
ต อนแรกก็คิดว่าทำไม่ได้หรอกนะแต่ว่าพอ
But when you got going, I knew how it would end, yeah.
ขับไปสักพักอะ คิดว่านายทำได้ แน่นอน
Thanks to you, I won a big bag of money, and just so you know I'm not ungrateful,
ขอบคุณมาก เลยฉันเลยได้เงินเยอะ มากจากคราวนี้ ก็เลยอยากจะ สอนอะไรเล็กๆน้อยๆนะ
I'll teach you a few tricks. You see that beaut?
นายเห็นคันนั้นไหม
Well, now I can't give it to you, but I can show you how to lift one and where.
ฉันให้นายไม่ได้หรอกนะแต่ว่าฉันจะสอนวิธี ขโมยให้กับนาย
Watch how easy it is to get into this baby.
เฮ้ยแต่มันเปิดประทุนไหมฮะ จะไปสะเดาะทำไมฮะเนี่ย <laughs> ก็ปีนเข้าไม่ได้เหรอฮะ เออ มันก็แปลกๆฮะ
There you go. Piece of cake.
Okay.
อ่าคิด ว่าฉันทำได้นะ
I figure I can manage that.
There's another one that belongs to a loaded official down at City Hall.
มันมีอยู่ คันหนึ่งอยู่ ที่เจ้าหน้าที่ศุลกากร
During the day, it sits in a car lot behind a municipal building on Central Island.
ตอนกลางวัน นะนะมันจะอยู่ที่เขตเทศบาล เมืองอยู่ที่เกาะ กลางน่ะ
I think I might go and check if it's, uh,
โอเค เดี๋ยว ผมไปดูสักหน่อยว่าเขาจอดถูกต้องหรือเปล่านะ
parked correctly.
When you get tired of that, stop back here.
แล้วก็ยังไงก็แวะมา บ่อยๆแหละฉันมี
I always have something new.
อะไรสอนนายเสมอๆแหละ
Thanks, Lucas.
ขอบคุณมากลู คัส
I'll come by sometime after work.
เดี๋ยวไว้จะแวะ มานะ
I'll be seeing you.
อ๋อครับ ระบบเกมเนี่ยฮะมันก็ให้การขโมยรถอันนี้นะฮะ เป็น side quest นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเองครับ เกาะกลาง มีตำรวจอยู่เดินอยู่นะฮะ มีไฟแดงด้วยนะฮะ ไม่สนใจครับ เฮ้ยนี่มันตำรวจฮะ ไม่สนใจเหมือนกันฮะ นี่ครับคันสีเหลืองเป้าหมายของเรา ผมดูแล้วฮะมันมันจอดผิดระเบียบฮะ ผิดระเบียบตรงไหนฮะ ไม่มีหลังคาครับผม <laughs> คือ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ ถ้ารถมันขโมยง่ายขนาดนี้นะ แล้วยังไงทะลึ่งเปิดประทุนอีกนะ แต่การขโมยรถนี่ก็ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่เราก็ยังดีนะ เพราะว่าเราเนี่ย ขโมยเสร็จปุ๊บเราก็ทิ้งรถเราไว้ให้เขาใช้นะฮะจากนั้นเขาก็กลับบ้านได้ โอเคครับ ถึงแล้วนะฮะ บ้านสาลี่ของเรานะฮะ โอ้โห รถเก็บเข้าอู่ให้เรียบร้อยนะฮะ อันนี้คันสีแดงไป คันสีน้ำ คันสีเหลืองมานะครับผม ต่อไปนี่มีหลายสี เดี๋ยวเป็นกระบวนการห้าสีแน่นอนนะฮะ เมื่อก่อนมันสีสดใสเหลือเกินนะครับ รถพวกนี้
So I made a few new friends and got my first luxury car.
ก็ นั่นก็ทำให้ผมได้เจอเพื่อนใหม่คน หนึ่ง แล้วก็ทำให้ผม ได้มีรถสปอร์ตคัน
Didn't seem so bad being a gangster.
แรกของผม มันก็ไม่แย่เท่าไหร่ที่จะเป็นนักเลงฮะ อ่า รถใหม่นะครับ
One evening, after a slow day, I was sitting alone at Salieri's and just drinking.
เย็นวันหนึ่งผม นั่งดื่มอยู่ที่บาร์ของสาลี่
Luigi came over to me and asked me if I wouldn't do him a favor.
ลุยจิก็มาขอ ความช่วยเหลือจากผม
Hey, Tommy.
tommy
You know my daughter, right?
นายรู้จักลูกสาวฉันใช่ไหม
Yeah, Luigi. Nice girl.
ใช่ลุยจิ เขาดูเป็นเด็กนิสัยดีนะ
You must be proud.
นายน่าจะภูมิใจ
Thanks, Tommy.
ขอบคุณ tommy
She sometimes helps out here behind the bar.
บางครั้งเขาก็มาช่วย
Thing is, I don't want her to walk home alone tonight.
งานฉัน ที่นี่เรื่องของเรื่องคือ วันนี้ฉันไม่อยากให้เธอกลับบ้านคน
Only yesterday, some stupid punks gave us some problems.
เดียว เมื่อวานนี้เนี่ยมีนักเลงห้า หนนมาก่อกวน
You know, with all that dirty talk and all that.
เธอ มาพูดทะลึ่งตึงตังอะไร ประมาณนั้นน่ะ
You know, I am worried about the girl,
ฉันก็เป็นห่วงลูกสาวฉัน น่ะนะก็เลยอยากจะให้นายไปส่งเธอหน่อย
so I thought that maybe you could see her home. It's not far away.
มันไม่ไกลหรอกนะ
You're a gentleman, and you have a lot of respect in this neighborhood.
นายเป็นสุภาพบุรุษแล้วก็ มีคนเคารพนายเยอะแถว นี้
Those punks wouldn't try anything with you around.
ไอ้พวกนั้นมันคงไม่กล้าทำอะไรถ้าเกิดมีนายอยู่ใกล้ๆหรอก
No problem, Luigi.
มีปัญหาลุยจิ
It'll be a walk in the park.
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
Oh, Tom, you cannot imagine how grateful I am.
ทอม อ๋อขอบคุณมาก เลย
Damn, I was worried.
ฉันเป็นห่วง มาก จริงๆไม่มีใคร
No one knows who these guys are.
รู้ว่าพวกนี้มันเป็นใคร
Come in for lunch tomorrow, and I'll do something special.
พรุ่งนี้เที่ยงนะมากินข้าวสิ เดี๋ยวฉันทำอะไรเจ๋งๆให้ทาน
Sarah, come over here.
ซาร่ามานี่เร็ว
Sarah, this is Tommy.
ซาร่านี่คือ tommy
He'll take you home and make sure those punks don't bother you anymore.
เดี๋ยวเขาพาเธอไปส่งบ้านแล้วก็ไอ้พวกนั้นคงไม่กล้าทำอะไรเธอ
Hello.
แล้วแหละ
Hello, thanks a lot.
สวัสดีค่ะ ขอบคุณ มากค่ะ
It won't take you long. I don't live very far from here.
ฉันอยู่ ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่หรอก
Let me get my coat and then we can go.
เดี๋ยวฉันขอไปหยิบเสื้อโค้ทหน่อย นะ เดี๋ยวมา
Okay, I'll wait for you outside.
It's really nice of you to be doing this.
ขอบคุณมาก นะคะที่อาสาทำเรื่องนี้
Those clowns were really strange.
ไอ้พวกนั้นน่ะมันแปลกๆจริงๆนะ ทำให้ฉันเครียดเลยล่ะ
I was really nervous.
No problem.
มีปัญหา
Paulie and I'll deal with those troublemakers later.
เดี๋ยวพอลลี่กับผมจะจัดการเรื่องนี้ที่หลัง อืม เช็คอาวุธก่อนนะฮะ นะมีสนับมือ ครับ
So you also work for Mister Salieri, don't you?
นี่พวกคุณทุกคน ทำงานให้คุณสาลี่เหรอเขาเป็นผู้ชายที่
He's a nice man.
นิสัยดีมากเลยนะ
He's always a lot of fun.
แล้วก็เป็นคนตลก ด้วย
Yeah, I work for him sometimes,
ใช่ครับ ผมทำงานให้เขาบาง
but we usually ain't laughing and having fun.
อย่างแต่งานของผมไม่ค่อย สนุกเท่าไหร่หรอกนะ
So what do you actually do?
แล้วคุณทำอะไรเหรอ
Hmm. I usually just chauffeur the Don around,
ปกติ ก็เป็นคนขับรถนะครับผม
even though he occasionally surprises me,
แต่บางครั้ง เขาก็ให้ทำแปลกๆเช่นไป
like when he wanted me to drive in the race.
ขับรถในสนามแข่ง
Yeah, I saw that.
อ่าฉันได้ดู ด้วยแหละ
You drove really well.
คุณขับรถเก่งมาก เลย
Ah, I was just real lucky.
อ๋อมันก็แค่โชคดีเท่านั้นแหละครับ
You're so modest.
คุณนี่เจียม ตัวจังเลยนะ
It had to be more than luck to beat those guys.
จริงต้องใช้มากกว่า โชคนะที่จะชนะคน พวกนั้นน่ะ
Well, I used to drive a taxi,
ผมเคยเป็นคนขับแท็กซี่มา
and the only real racing I've ever done was the night before.
ก่อน ครับ แล้วก็งานแข่งครั้งเดียวของ ผมก็คือคืนก่อนหน้านั้น
There you go.
คืนนึงนั่นเอง
See, you got talent.
นะคุณมีพรสวรรค์นะเนี่ย
Hmm, you might be right. Anyway, it wasn't Too pretty. I don't like being in the spotlight.
จริงๆก็ไม่อยากทำเท่าไหร่นะครับ ผมไม่ค่อยชอบเป็นจุดเด่น โอ้นี่ซอยเปลี่ยวนะฮะ เดี๋ยวอีกไม่นานต้องเจอแน่เลยครับผม นั่นไงฮะ
Hey, looky here.
อ่าดูสิใคร มาเนี่ย
Who's the cute pair?
There they are.
นี่ไงพวกมัน
What's up?
ว่าไง จ๊ะ
You were alone last night, darling, and tonight you have a boyfriend.
เมื่อวานนี้มาคน เดียวเนี่ยทำไมวันนี้มีแฟนแล้วล่ะ
Boys,
เฮ้ยพวก นายฉันว่ามันจะดีกว่านะถ้า
I think it would be better if you just go away and not make any problems.
เกิด ไม่สร้างปัญหาให้ กับพวกเราเนี่ย
I think the only one here with a problem is you, Chief.
ฉัน ว่าคนเดียวที่สร้างปัญหาเนี่ยคือนายนะ
If I were in your shoes, I'd leave right now.
ถ้าเกิดฉันเป็น นายฉันจะหนีไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
You never know what might happen.
นายไม่รู้หรอกว่า อะไรจะเกิดขึ้น
We'll see, lover boy.
ลองดูสิ เอาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้ผมจะแสดงอะไรให้ดูนะฮะ ท่าไม้ตายลับของผมนะฮะ
Come over here. He's here. Everybody here.
แดมซี่โลนะครับผม จากก้าวแรกสู่สังเวียนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอผมขอตั้งท่านิดนึงนะฮะ
Yeah, we have a problem.
เอาเลยครับ โอ้ยโอ้ยเอ้ย มันเหมือนมีมีดป่ะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวดูดัมซี่โล เฮ้ย
Everybody here, quick.
เฮ้ยโอ้เฮ้ย เฮ้ย มัน มาเต็มเลยฮะ
Okay, I give up.
เฮ้ย
Don't hurt me. I give up.
เอาใหม่นะฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ครับ ดัมซี่โล หมุนรอบตัว ฮะ
Please, no.
ปกติมันต้องหมุนเป็นวงกลมหรือเลขแปดอะไรเงี้ยฮะผม เราหมุนรอบตัวเขาอะ
Okay, I give up. Yeah, we have a problem.
เย้ชนะแล้วนะฮะ นี่ซาร่ามันอยู่ไหนครับเนี่ย ได้ยินเสียงแมวอยู่นะฮะ เอ๊ะ สงสัย เอาเฮ้ย พลังซาร่ามันลดด้วยฮะ สงสัยทางนี้นะฮะ
Nice dress, sweetie.
ว่าแล้วขวาร้ายซ้ายดีนะฮะ มันพลังลดได้ไงนะเนี่ย เอาเฮ้ย
Help us, somebody, please!
Don't get me pissed.
นี่ครับ เดมซี่โลฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีเครื่องทุ่นแรงฮะ หมุนครับหมุน นี่ หมุนนะหมุน นี่ครับ เดมซี่โลของแท้ นี่ครับ ไม่โดนต่อยเลย <laughs> นี่มันใช้ดีเกินคาดนะเนี่ย แมวมันคงรำคาญเรานะ
Oh, thank you.
ขอบคุณมากเลยค่ะ
If you hadn't been there, I don't know what would have happened.
ถ้าเกิดคุณไม่อยู่ที่ นี่ไม่รู้จะเป็นยังไง บ้างเลย
That's okay, Sarah.
ไม่เป็นไรแล้วซาร่า
Anytime.
I was really scared, Tom.
ฉันกลัวจริงๆทอม
Are you okay?
คุณโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวไปที่
Come on, we're almost home.
อพาร์ตเมนต์ฉันนะ
I'll take a look at you there.
เดี๋ยว ฉันจะช่วยดูแผลให้ นั่นไงฮะ ชวนขึ้นห้องเลย นี่คนแปลกหน้าครั้งแรกนะฮะ อืม ไวไฟจริงๆนะครับ ผมว่า สิบแปดบวกแน่นอนนะแบบนี้ เฮ้ย แล้ว เอ้า มันเข้าไปในรูฮะ เอาว่าต้องเข้าวันนี้เหรอ เอาโห หนี หนีหัวซุกหัวซุนนี่ต่อย <laughs> ต่อยอีกครับ หนี ไม่หลบเว้ย โอ้ มันตลกใช้ได้ เฮ้ย ใจเย็นพี่ เดี๋ยวโดนรถชน อ๋อ มันอยู่ตรงนี้เองฮะ อยู่ข้างหลังร้านเรานี้เองนะครับผม
I live alone right next door to Pop.
ฉันอาศัยอยู่กับคุณพ่อ
My mother left us not long after I was born.
ที่ห้อง ติดๆกันน่ะ ส่วนคุณแม่น่ะก็หนีเราไปตั้งแต่ ฉันเพิ่งเกิด
So, you work with Paulie too?
นี่คุณทำงานกับพอลลี่ใช่ ไหม เขาเป็นคนตลกมากเลย
He's really funny.
นะ
Yeah, yeah, he's real funny.
ใช่แล้ว เขาตลกมากเลย
I always say that he could have been an actor.
ฉันยังเคยบอกให้เขาเป็นนัก แสดงเลยนะ
Sometimes he acts real strange. It's really creepy.
แต่บางครั้งเขาก็เป็นคนแปลกๆ
I don't know how a person can change moods so suddenly.
เขาสามารถเปลี่ยนอารมณ์ได้เร็ว มากเลยแหละเขา
He must have been through a lot in his life.
คงผ่านอะไรในชีวิตมาเยอะ
<laughs> Yeah, he's been around the block a few times.
ใช่แล้วว่าเขา อยู่แถวๆนี้
He grew up on the streets and everything rubbed off on him.
มาเนี่ย
Maybe that's why he behaves kind of rough to strangers.
เขาเติบโต จากข้างถนนอย่างนี้นี่แหละ
He's real grateful to Don Salieri.
ใครจะไปรู้ ว่าถ้าเกิดคุณสาลี่ไม่ ดูแลเขาเนี่ย
Who knows what would have happened if he hadn't taken him under his wing.
จะเป็นยังไง
Yeah,
ใช่แล้วคุณสาลี่ก็ช่วย
Mister Salieri even helped out my dad a lot.
พ่อฉันเยอะเหลือเกิน เขา เป็นคล้ายๆปู่ของฉันเลยแหละ
He's almost like a grandfather to me.
Yeah,
ใช่แล้วคุณสาลี่เป็นคนที่ดีมาก
Don Salieri's a good guy.
อืมดูภาพสิฮะ พระอาทิตย์อัสดงนะฮะ แบบนี้ อัสดงแปลว่าค่อยๆตกลงมานะฮะ นั่นคือพระอาทิตย์ตกนั่นเองนะครับผม เอาซะคำพูดนวนิยายนะฮะ นี่ฉากมันก็สวยใช้ได้นะครับเนี่ย ผมมีแสงกลมๆนะ เอาถึงแล้วนะครับ เอากิ้ง โอ้ย ผมกิ้งเป็นซะงั้น เอาเพิ่งกิ้งเป็นนะ
Okay, here we are.
ถึงแล้วครับ
Come inside.
เข้าห้องเลยนะฮะ นี่คือห้องของฉัน
So, this is my kingdom. Come in and take a load off.
เข้ามาก่อนเลยค่ะ แล้วก็รอก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันไปดูแผลให้
I'll have a look at your wounds.
This is quite a kingdom.
Roll up your sleeves, sir.
เดี๋ยวถกแขนเสื้อขึ้นหน่อยนะ คะ
Help is at hand.
เดี๋ยวฉันไปดูให้ ลุ้นนะฮะ
Well, let's have a look.
ไหนขอดูหน่อยสิ
Hmm. Doesn't look too serious.
ดูไม่ค่อยหนักมากเท่าไหร่นะ ใช่ครับ
Yeah, yeah, that's true.
แต่ก่อนมัน ดูแย่กว่านี้
They looked a lot worse than they are.
เนาะ
Hmm. Hold on a second.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว ฉันทำความสะอาดแผลให้
I'll clean it. There you go.
เสร็จแล้ว ค่ะ
It didn't even hurt.
ไม่เจ็บเลยใช่ไหม
Thank you.
ขอบคุณมากครับ
It's me who should be thanking you.
คงต้องเป็นฉัน สิที่ต้องขอบคุณคุณ ลุ้นนะฮะ เฮ้ย
Would you care for a drink, Tom?
เอา เอาอะไรดื่มไหมคะ
Well, I could use a little whiskey, if you got it.
ขอเป็น วิสกี้แล้วกัน
Sure thing.
ได้เลย อืม เมื่อกี้ก็ลุ้นตั้งนานนะฮะ นึกว่าจะเกิดอะไรขึ้น
This evening's getting interesting.
อ่า เย็นนี้เริ่มสนุกแล้วสิ นั่นไงฮะ ลองเตียงนะ
Here you go, hero.
ได้แล้วค่ะ
So, do you swing?
นี่คุณเต้นรำหรือเปล่า
What?
Do you like dancing, music?
คุณชอบเต้นรำหรือเปล่าคะ หรือว่าฟังเพลง
I have a gramophone.
ฉันมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะ
Yeah, I like music.
ครับ ผมชอบฟังเพลงครับผม บิวแล้วฮะ
Are Salieri's men tough with everyone?
นี่คน ของคุณสาลี่นี่เป็นคนดุงี้ทุกคนหรือเปล่า
We try to be gentle with people sometimes.
เราก็อยาก เป็นคนนิ่มนวลบ้างนะ
Some of you, maybe.
บางคนนะนะ ไม่แน่
But only a few.
ไม่กี่คนหรอก
And are you one of Salieri's tough guys?
แล้วคุณเป็นคนดุหรือเปล่าล่ะ
Only sometimes.
ก็บางครั้งครับ
Well, I think you're a very good bad man.
ฉันว่าคุณ เป็น
Oh,
คนร้ายที่ดีมาก
sometimes I'm even a very bad good man.
บางครั้งผมก็เป็นคนร้ายที่ดีมากเฮ้ยงงเว้ย เอาครับเรียบร้อย โหหน้าหน้านิ่งมาก เสร็จกิจนะฮะ ดูดบุหรี่ต่อ ซา ร่าเป็นเกี่ยวกับนางฟ้า
Sarah was an angel. I had a lot of girls before that, but
ฉันเคยมี แฟนมามากมายนะ แต่ว่าครั้ง นี้มันแตกต่างออกไป
that was something different. Very different.
แตกต่างออกไปจริง
It was clear to me that if I was going to spend the rest of my life with someone,
ๆมัน ชัดกับฉันมากเลยว่าถ้าเกิดฉันจะหาใคร เป็นครอบครัวของฉันเนี่ย
it would be with her.
ก็ต้องเป็นเธอเนี่ยแหละ
The very next day I told Salieri what happened with the punks.
วันต่อมาผมบอกเรื่อง ทั้งหมดให้คุณสาลี่ฟัง เกี่ยวกับเรื่องพวก นักเลงข้างถนน
A gang of hoodlums had set up residence in his territory,
ไอ้พวกนี้มันมาอาศัยอยู่ในเขตของเรา
causing trouble and scaring good people.
มาก่อกวนผู้อื่นแล้วก็สร้างความเดือด
Don Salieri was not pleased.
ร้อน คุณสาลี่ไม่พอใจอย่างมาก
What? In my territory?
อะไรนะ ในเขตของฉันเหรอ
The nerve.
มันกล้ามากเลยนะ
And on top of that, they attack defenseless women.
แล้ว มากกว่านั้น มันยังทำร้ายผู้ หญิงไม่มีทางสู้
Did anything happen to Sarah, Tommy?
มีอะไรเกิดขึ้นกับซาร่าหรือเปล่า
No, boss, she's okay.
ทอม
I took care of it.
ไม่มีครับ ผมดูแลเรียบร้อย
Good.
ดีมาก
Why the hell didn't Luigi say something?
ทำไมห ลิวจีไม่เคยบอกฉันเลย
We could have taken care of this immediately.
ไม่งั้นจะจัดการให้ทันทีเลยเนี่ย
I won't stand for those chicken shits attacking people in my territory.
ฉันจะไม่ ทนกับไอ้พวกไก่ อ่อนที่มาโจมตีคนของฉันในเขตของฉันหรอกนะ
Who do they think they are?
พวกมันคิดว่ามันเป็นใคร
They pay me for protection,
พวกเขาจ่ายเงินค่า คุ้มครองให้ฉันเพราะงั้นเรา
so we've got to get these punks and put them where they belong.
ต้อง จัดการเก็บกวาดเรื่องนี้ให้เรียบร้อย
Me and Tom will fix it.
เดี๋ยวผมกับทอมไปจัดการให้
Those bastards think this is freaking Luna Park or something.
เอา หาเรื่องให้กูซะงั้น
I'll rip them apart with my own hands.
ซวยแล้วกู
Paulie, Paulie, take it easy.
พอลี่ พอลี่ ใจเย็นๆ
Nobody's killing anybody, get it?
ไม่มีการฆ่ากันเข้าใจไหม
I want you to teach them a lesson.
ฉันอยากให้นายสั่งสอนมันสักหน่อยอะ
Break every bone in their bodies and leave them laying in a pool of their own blood.
หักกระดูกทุกชิ้นใน ตัวของมัน และให้มันจมอยู่กองเลือดของมัน
Make sure those bastards need wheelchairs.
ทำให้แน่ใจว่าพวกมันต้อง นั่งรถเข็นตลอด
Little kids will laugh at their busted faces.
ไป ให้เด็กๆหัวเราะกับหน้าที่มันน่วมของ
Let everybody see what happens
มัน ให้ทุกคนเห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้น
when somebody trashes my territory.
ถ้าเกิดมี ใครมายุ่งกับเขตของฉัน
Sounds interesting, boss.
ฟังดู ดีนะครับนาย
That ain't a bad idea at all.
We'll need to find out where they're located.
เดี๋ยวต้องไปหาว่ามันอยู่ ตรงไหน
Big Biff might know something.
บิ๊กบิฟน่าจะรู้อะไรสัก อย่าง
He's always standing around in Chinatown.
เขาอยู่แถวไชน่าทาวน์น่ะ
Go find him and ask him.
ลองไปถามเขาดู แล้วกัน
No problem, boss.
มีปัญหาครับนาย เอาละฮะ เดี๋ยวเราไปเจอวิเชนโซก่อนนะครับผม มีเรื่องครับ มีเรื่อง มีเหลือง มีเหลือง ลุยลุยฮะ ลุยลุย เดี๋ยวแวะคุยกับลุยจิก่อนนะฮะ
Tom, thank you.
ทอมขอบคุณมาก เลยนะ
Who knows what would have happened if you hadn't walked Sarah home.
ถ้าไม่มีนายแล้วก็ไม่รู้มีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างกับ
I'm indebted to you.
ซาร่าน่ะ ฉันเป็นหนี้นายจริงๆ แน่ครับ หล่อเลยฮะ ได้บุญคุณแถมยังได้สาวด้วยนะฮะ โอ้โห มหาโชคครับผม ขออาวุธหน่อยมีเรื่อง
Salute, boys.
ว่า ไงน้องชาย
So, what'll it be today?
We gotta give a few clowns a good beating, Vinny.
มีเรื่องจะไปอัดคนซะหน่อย นะ
Best bet would be these superb bats.
ถ้างั้นต้องนี่เลย
This one here is autographed by one of the M V Ps of the league.
โคตร ไม้กระบอง มีลายเซ็น เอ็ม วี พี อยู่ด้วยนะ
Wow, I can't believe it. Is this really his?
เอาจริงเหรอจริงเหรอเนี่ย
Well, to tell you the truth, it ain't.
ไม่จริงหรอก <laughs> แต่
But if you're smashing someone in the face with it,
ว่าถ้าเกิดนายไป ฟาดใครก็ไอ้เนี่ยนะ
they certainly won't question you.
ไม่มีใครมาถามนาย เรื่องนั้นแน่นอน
We'll need some heaters too. You never know.
อื ม
My words exactly.
ขอ ปืนด้วยสิไม่มีใครรู้หรอกจะเกิดอะไรขึ้น
I've got these Colt nineteen elevens. Great automatics.
เอาโค้ดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งไป
Thanks, Vinny.
ขอบคุณมาก เอาละครับ เก็บอาวุธนะฮะ สองอย่าง ใช้ไม้เบสบอลก็จริง แต่ผมว่ามียิงแน่นอนฮะ ไปไชน่าทาวน์ครับ โอ้ นี่มีเปลี่ยนเพลงเข้าธีมด้วยนะฮะ เอาละฮะ คนนี้แน่นอนตามเครื่องหมาย เขาไปคุยนะฮะ
Howdy, partners.
Hey there, you fat bastard.
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
Need a little piece of information.
How's tricks?
แปลไม่ทัน ฮะ
What's going on?
เหมือนเรามา ขอข้อมูลนะ
A gang of jokers have set themselves up in our territory, and they're giving people a bad time.
ครับผม มันมี นักเลงหัวไม้อยู่ แถวเขตของ เราเนี่ย
They mess with Luigi's daughter, and if it wasn't for Tom here,
มันไปก่อกวนคนของ เรา แล้วมันไปยุ่ง กับ ลูกสาวของลุย จีด้วยแต่พ่อทอม
who knows what they would have done to her.
เธอเลยรอดมาได้
We need to know where they meet, so we can deliver them a message from Don Salieri.
คืออยากจะไปสั่งสอนอะไรนิดนึงเนี่ย
Came to the right place, Paulie.
อ่าแน่นอนล่ะพอลลี่
I know what's going on.
ฉันรู้ดี
A few people have already had problems with them, and they told me
ว่าเกิดอะไรขึ้น มันก็มา ยุ่งกับคนหลายๆคน
meet at the old service station near the Terranova Bridge.
เหมือนกัน ไปที่ Old Service Station นะ
It's a little ways from here. You can get there through a sort of side door across the yard.
ใกล้ๆนี้ เอง
Send them my regards, Paulie.
อ่า บอ กว่าฉันฝากมาด้วยแล้ว
Thanks, Biff. I owe you one.
กันด้วยนะ ขอบคุณบิล
We gotta go.
เราไปละ
Sure. Take it easy, boys.
ใจเย็นแล้วกัน เอาละครับ ไปขึ้นรถเร็วพอลลี่ เราไปหาเรื่องใส่ตัวกันดีกว่า เอาละฮะ Old Service Station นะฮะ ใกล้ๆนี้เลยนะครับผม เอาแล้วไม่เพลงเงียบไปแล้วฮะ ไชน่าทาวน์ก็จริงแต่ไม่ค่อยเจอคนจีนนะ ผมเจอแต่คนฝรั่งเดินไปเดินมานะ เอาละครับ จะถึงแล้วฮะ Little Italy นะฮะ เขตนี้ นี่ครับ Service Station นะ ถึงแล้วครับ
I think this is the place.
อ่า ถึงสักที
Let's do it. And remember, Tom, no shooting.
ไป อย่าลืมล่ะ ไม่ยิงกันนะ ห้ามฆ่ากัน โอเคครับ มึงด้วยแหละ <laughs> ตัวดีเลย ตัวโดนยิงเลยฮะ
Hey, pal.
เฮ้ยพวก
Don Salieri sends his regard.
ดอนเซรีส่งความคิดถึงมาให้น่ะ
Go ahead.
เอาว่ามาเลย อยากได้ยินอยู่แล้ว เอาละฮะ หวดครับ เดมซี่โลหวด นี่ครับ เดมซี่โลหวดเต็มกำลัง เอาให้โดนคู่ เอาให้โดนคู่ เอาให้โดน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพอลลี่ มึงจะรีบไปไหนอะพอลลี่ รอก่อน นั่นไงฮะ พลังรถทบวบฮะ เฮ้ย โอ้โห โอ้ยมันสองลุมหนึ่งฮะ เรามาแล้ว นี่ เต็มกำลังฮะ เต็มกำลัง นี่ เต็มกำลัง เอาเฮ้ยเฮ้ย เอาหัวสิฮะ หวด เอามาไปมาลุมเราละ โอ้ย เอานั่นนะฮะ ลุมมันบ้างฮะ โอเค ง่ายดายฮะ เอาเดมซี่โลผสมด้วยก็โอเคครับ
Thanks. Thank God you showed up.
ขอบคุณ มากเลยที่โผล่มา
Finally, someone's dealing with those bastards. The cops didn't lift a finger because one of those punks is supposed to be the son of someone down at City Hall.
มีใครสักคน สักทีที่จัดการพวก มัน พวกตำรวจ ไม่เคยยุ่งกับไอ้พวกนี้เลยเพราะมันเป็นลูกชายของคนในเทศบาลน่ะ น่าเป็นนายกเทศบาลนะฮะ โอ้ก็ลูกคนใหญ่คนโตฮะ ไม่ต่างจากบ้านเรานะฮะ ลูกนักเลงท้องถิ่นอะไรประมาณนี้ฮะ อ้าว พอลลี่ช้าจังวะ นั่นไงฮะ
Tom, those bastards have heaters.
เฮ้ย
Get the baseball bats.
เฮ้ย เอาเฮ้ย มันมีปืนนะ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ไหนบอกไม่ยิงไงฮะ ไม่ทันแล้วฮะ เรายิงแม่นขึ้นนะ เราฝึกท่านั่งยิงมาแล้วฮะ นี่นี่แป๊บเดียวฮะ ลงไปแดดิ้นนะ เฮ้ย เดี๋ยวลูกปืนหมดเอาฮะ โอ้โอ้ว่ายิงไกลๆยิงไม่โดน เอ้ยยิงไกลๆยิงไม่โดนนะ ยิงไกลๆนี่ผมแม่นอยู่ฮะ นั่นไงฮะ หลบอยู่ เอาให้โดน พอลลี่อย่ามาโดนลูกหลงแล้วนะ โอเคครับ ปืนจะหมดแล้วว่าผมต้องเก็บลูกโม่มันมาบ้างนะฮะ ผมไม่ค่อยชอบลูกโม่ฮะ มันเปลี่ยนกระสุนลำบากฮะ เนี่ยฮะ นาน แต่มันก็เท่ดีฮะ เนี่ยเปลี่ยนให้ครบทุกอันก่อนครับ ไม่รู้จะเจออะไรข้างหน้าบ้างนะฮะ เอาลุยต่อครับ เดี๋ยวครับ นี่มันซอยแคบ นั่นไงฮะ แขน ยิงนะยิง เราเปิดก่อนได้เปรียบอยู่แล้วฮะ เอาเฮ้ยไม่ตายว่ะ นะครับ เอ้ยนี่มีโค้ฮะ เก็บ เรียบร้อยฮะ อุ้ยอุ้ยมีฮะ มี ยิงครับ หลบกิ้งหลบไปอีก โอ้ย โอ้ย ลูกโม่นี่ไม่แม่นนะ เอาเปลี่ยนกระสุนก่อน เฮ้ย พอลลี่อย่าเพิ่งออกไปนะ เดี๋ยวตายนะ พี่พอลลี่ไม่ค่อยช่วยเราเท่าไหร่เลยครับเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยฮะ เอาเฮ้ยโผล่ ด่าทีมันยิงเลย เออ ก็เป็นประโยชน์แล้วฮะ ใช้ได้ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเก็บกระสุนให้เรียบร้อยนะครับ ไม่รู้ยาวขนาดไหนนะครับ ก็เริ่มชินกับการยิงแล้วนะฮะ เฮ้ย ผมเห็นรถ มันมีรถฮะ จะมีคนป่ะฮะน่ะ นั่นไงฮะ พอลลี่ยิงนำไปแล้วฮะ ยิงครับ อ้าว
What are you trying to pull here?
เฮ้ยพวกแกทำอะไรอ่ะ
I'm trying to kick your ass out of this part of town.
จะมาไล่พวก แกจากที่นี่ไง
These guys are mafia, Johnny.
ไอ้พวกนี้มันคือมาเฟียจอนนี่หนีเร็ว
Let's hit the road. Oh, shit.
แย่ละ
Quick, get to the car.
เฮ้ยเข้ารถ เร็วเอาเฮ้ย
We gotta get him.
ตัวเราทำอะไรไปแกฮะ นับนิ้วเหรอฮะ เอาครับ วิ่งครับวิ่ง เอาเฮ้ย มายิงอะไรล่ะฮะ ขึ้นรถก่อนนี่พอลลี่เอ้ย มาเร็วฮะ แล้วมันเปิดประตูทำไม ไม่โดดเข้ามาวะ เฮ้ยเฮ้ย มันจะ มันจะ มันจะไปแล้วฮะ เอาครับ เออ ดีมาก นี่ก็ทำหน้าที่ยิงไปสิฮะ ใช้หลักการเดิมนะ ปาด ปาด ยิงครับยิง เอาเลี้ยว เลี้ยวครับ เลี้ยว นี่ให้มันชนเสาครับ เปลี่ยนให้มันชนเสา ไม่ชนเว้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ตายแน่นอนนั่นไงฮะ นี่ ขับจี้ครับ ขับจี้ เฮ้ย โห ยังจะมีหน้ามาจับกันอีกเหรอ เฮ้ย มันเข้ารูอ่ะ ไปแข่งกันมา นาวครับ
Go and nail him.
ลงไปฆ่าพวกมัน อืม ทำคนไม่มีทางสู้นะฮะ ถนัดอยู่แล้ว เอาไม่กล้ายิงฮะ อ้าว
We can't feel sorry for these animals. He'd shoot
อย่า ไปสงสารมันในพวกนี้
opportunity he gets.
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ
I thought about what my mother or Sarah would do if they saw me there.
กลับมากัดพวกเรา อื้อหือหมดมัน
This one's finished.
ไอ้นี่มันตายไปแล้วแหละ
One less to worry about.
กระสุนหมด พอดีฮะ
Why you standing there with that look on your face?
ยืนทำอะไรอยู่นั่นน่ะ
Remember? Those guys wanted to do your girl yesterday.
ไอ้พวกนี้มันจะมาทำอะไร
You better get used to it.
แฟนนายนะ
I got used to it.
ชินกับมันได้แล้ว โอเคครับ เอาไม่มีรถนะฮะ
Your last mission didn't exactly work out, Tom.
ทอมงานที่แล้วของนายเนี่ยไม่ค่อยดีเท่า ไหร่นะ
Your killing everybody means a lot of problems for us.
จากที่ นายฆ่าทุกคนน่ะทำให้ ปัญหามาอยู่ที่เรา
They tried to rape Sarah.
เพราะมันต้องการจะข่มขืน ซาร่านะ
The cops ought to thank me.
I know,
ตำรวจน่าจะ ขอบคุณผมสิ
but the one you let get away will make trouble.
ใช่ฉัน รู้แต่ว่าคนที่นายปล่อยไปอ่ะ
What?
เอาปัญหามาให้ เรา
We didn't let anybody get away.
เอ๊ะไม่มีใครรอดไม่ใช่เหรอ
They're all dead.
ตายหมดแล้วนี่
One lived. They pulled him out of the car wreck.
มีอยู่หนึ่ง คน เขาดึงออกมาจากซากรถได้
Shit.
The one you killed
อ๋อไอคน นั้นนะฮะ
was the son of a city councilor, the mayor's friend, and Morello's accomplice.
ไอคนที่นายฆ่าไป อ่ะ เป็นลูกของคนในเทศบาลและเป็นเพื่อนของนายกเทศมนตรี
And the one who lived will go crying to the councilor.
ไอคนที่ยังรอดอยู่เนี่ย
Daddy didn't exactly love his son, but in these cases a person can remember a lot of good things.
ก็วิ่งไป หาเทศบาล แต่ครั้งนี้คนที่รอดอ่ะมันจำอะไรหลาย อย่าง
By the way, his funeral's today.
อ๋อวันนี้เป็นงานศพด้วย นะของคนที่นายฆ่าไปน่ะ
Pity I can't make it.
ผมคงไปไม่
You're lucky that second one didn't know who you were
ได้หรอกครับ นายโชคดีนะ ที่ไอคนที่รอดอ่ะมันไม่รู้ว่านายเป็น
and couldn't give you up.
ใคร
But that's not why I sent for you. Tom, I have quite a delicate job for you today.
ฉันมีงานอื่นให้นายทำนะวันนี้ งานสำคัญด้วยไปไปที่รถกัน
Come on, let's get in the car. An owner of one of the businesses which the Don has invested a lot of money in has suddenly decided to forget his obligation.
มีนักธุรกิจคนหนึ่งอ่ะที่หัวหน้า แก๊งของเราร่วมทุนด้วยอ่ะ อยู่ๆก็
And he has taken up with Mister Morello.
ลืมบุญคุณกันเขาไปอยู่ ฝั่งโมเรโล
It seems that Morello is trying to test our limits.
เหมือนกับโมเรโล ต้องการจะทดสอบอะไรเราบางอย่างนะแต่ว่าเราจะไม่เล่นเกมมันหรอก
We're not gonna play his game.
So what's going down?
เราต้องทำอะไรบ้าง ครับ
We're gonna blow the place up.
เราต้องไประเบิดที่ที่นั่นอะไรนะฮะ
What? What kind of joint is it?
สถานที่คืออะไรล่ะครับผม
A hotel.
เป็นโรงแรมน่ะ
Uh, that is, it's a brothel, Tom.
เอาจริงๆเป็นอาบอบนวด
But no regular whorehouse.
ไม่ให้
It's a place for classy society types.
เจ้าห้องโสเภณี นะแต่เป็นแบบที่ สำหรับ คนชั้นสูงไปแล้วผม
And I have to knock 'em all off?
ต้องไปฆ่าคนทุกคนเลยเหรอ
Of course not.
ไม่ต้องหรอก
We'll just liquidate the owner and blow up his office.
แค่ไปจัดการ เจ้าของแล้วก็ไประเบิดออฟฟิศเขาหน่อยเป็นการเตือนคน
That should be enough of a warning for the others.
We means me, right, Frank?
อื่น พวกเราหมายถึงผมใช่ไหมครับ แฟรงค์
I take out the owner and I blow up the hotel.
ผมไปฆ่าเจ้าของ แล้วผมก็ไประเบิดโรงแรมใช่เลย
Exactly.
แม่นแล้ว
And there's one more thing.
อ๋ออีกอย่างหนึ่ง
One of their girls is passing information about our activities to Morello.
มันมีผู้หญิงอยู่ คนหนึ่งอะที่เป็นหนอนบ่อนไส้
We'll need her eliminated too.
ส่งข้อมูลของเราให้โมเรโลเราต้องไปฆ่าเขาด้วย
Frank,
แฟรงค์
I,
ผม ต้องไปฆ่าผู้หญิงนี่
I have to kill a woman?
เหรอครับ
Worse luck, huh?
ก็ก็โชคร้าย หน่อยเนาะ
Here's a photo of her.
นี่รูปของเขา
She's cute.
เขาน่ารักดีนะ
And she looks familiar.
เหมือนคุ้นๆนะครับเนี่ย
Are you certain this is her?
นี่ชัวร์ใช่ไหม ฮะ
Unfortunately, yes. Her big mouth has lost us a pile of money and some of our people.
แน่นอน ล่ะ เขา ทำให้เราสูญเสียเงิน มากมายแล้วก็คนของ
Why don't Paulie or Sam do it?
เราด้วย แล้วไม่ ให้พอลลี่
We know the place in and out.
หรือแซมทำเหรอ เพราะ เขารู้ที่นี้เยอะแยะมาก
They'd be dead before they can get it together.
ทุกคนรู้จักเขา เขาก็เข้าไปไม่ได้
Mm, so what's the plan?
แล้วแผนว่าไงครับ
It's downtown, the Corleone Hotel.
ไปโคโล นี่ Hotel
Find the boss and shoot him. You can do it in public. It'll be a warning. Then take care of the girl.
ก็เข้าไปยิงหัวหน้าเขา แล้วก็
The owner's office is on the top floor.
ไปจัดการผู้หญิง แล้วก็ขึ้นไปชั้น บน
Grab any documents and money you find there and then set up the explosives.
ไปที่ ออฟฟิศแล้วก็หยิบเอกสารแล้วก็เงินทั้งหมด ที่นั่น
You won't have time for much else.
แล้วก็ระเบิด
This won't be no picnic.
I know. But if we don't take care of this now,
ถ้า เกิดเราไม่ทำ
we are next in line.
เรื่องนี้นะ
Maybe you're right.
เราโดนจัดการแน่
The weapon and explosives are here in the car.
อาวุธแล้วก็ระเบิดอยู่ที่รถ นี่แหละ
Tom, good luck.
ขอให้โชคดีทอม โอ้โหเอางานช้างให้กูทะลอ เอาละครับผม
Machine.
เดี๋ยววันนี้
I used to do my cabbie with one.
เราพอแค่นี้ก่อน นะฮะ
Can't get in without a key.
เดี๋ยวคลิปหน้าครับเราไประเบิดโรงแรมคาริโอเน่กันนะครับผม จะได้เริ่มเข้าฉากบู๊ล้างผลาญสมใจสักทีนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม กับมาเฟียเดอะซีรีส์ของเรานะฮะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมกิ้งโชว์ฮะ นี่ครับ กิ้งเป็นแล้วนะครับ ไงก็ขอบคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับนี่มาเล่นกับใครไม่เล่นนะเอาเฮ้ยถ้าเกิดฆ่าตำรวจแล้วเครื่องหมายมันหายไปฮะ อ๋อนี่เราฆ่าปิดปากได้เลยนะครับ